สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub ก่อนอื่นเลยสำคัญสุดเลยครับ ก่อนที่จะบอกให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ถ้ายังไม่ได้ติดตามในส่วนของ Face Forbidden Fruit โคตรพลาดบอกเลยเข้าไปดูซะ แล้วจะรู้ว่ากำลังจะมีโปรเจกต์อะไร แต่ว่าเหมือนที่บอกครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วถ้าเพิ่งเข้ามาดูในส่วนของช่องนี้ หรือแล้วแต่อยากรู้ว่าอยากติดตามข่าวสารเพจบอลต้องเข้าไปที่เฟซไหน อยากเข้าในส่วนของกลุ่มเบรก ต้องเข้าไปที่กลุ่มไหน join open chat ไหนแล้วแต่นี่เดี๋ยวให้น้องเขาแปะลิงก์ไว้ข้างล่างฮะมันจะบอกทุกสิ่งอย่างว่าต้องเริ่มอะไรยังไง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักลงทุนหรือว่านักสะสมนะ สามารถเข้าไปตรงนี้ได้เลย ถ้าเสื้อซุปซ้ำก็มันถ่ายสต็อกมาหลายทางจากเขาไม่ค่อยอยู่ไม่ต้องห่วงนะเพราะเสื้อมันจะเด่นนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถ่ายวันเดียวเปิดประมาณหลายกล่องหลาย product ครับวันนี้ก็จะเปิดกล่อง เช่นกัน ทุกคนที่ติดตามรู้อยู่แล้วว่าช่วงหลังไม่ค่อยมีดวง วันนี้เราจะเปิด สองกล่อง choice การ์ดมาน้อยด้วยแหละ ถ้าคนที่เล่น break join break หรือว่าติดตามการ์ดอยู่แล้ว choice เนี่ยครับเบามากเลยเพราะว่ากล่องหนึ่งมีแค่ แปด ใบของ อี พี แอล เขาการันตีลายเซ็นแต่ว่าหลักๆที่เขาหาอื่นๆใช่ไหมก็จะเป็นในส่วนของ Tiger ในส่วนของ Deep Space หรือ Groovy อะไรก็แล้วแต่แต่มันมีแค่ แปด ใบครับ ถ้าเราเปิดแค่กล่องเดียวแล้วเราไม่ได้ มันก็จะดูแย่หนัก อันนี้ก็เลยจะวัดที่ สอง กล่อง คนก็จะถามเยอะว่าแล้วตกกล่องละประมาณเท่าไหร่ ถูกไหมฮะ ตอนนี้มีขายตั้งแต่ หกพันห้าร้อย เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย แปดพัน แล้วแต่ว่าซื้อที่ไหนในไทยนะครับ เมืองนอกก็จะถูกกว่า แต่วันนี้ซุปจะเปิด สอง กล่องแล้วเหมือนเดิมครับ ช่วงหลังที่เปิดกล่อง ก็จะให้ทุกคนลองให้คะแนนเต็ม สิบ ว่าจะได้เท่าไหร่ใครไม่รู้อาจจะได้ของโหดก็ได้อาจจะได้ สิบ เต็ม สิบ ก็ได้เป็นครั้งแรกเพราะเหมือนที่บอกตั้งแต่มวยปั้มที่ได้ทับสิบมายังไม่เคยได้เลยดีเลย แต่ว่างวดนี้ดวงเราอาจจะเปลี่ยนเพราะนั้นเราจะเปิด สอง กล่องไม่เอากล่องเดียวนะ สอง กล่องอย่างเราได้การ์ดสิบหกใบมาลองลุยกันดูว่าได้อะไรครับ เพราะเรากลัวเกลือครับ เราจึงเปิด choice สองกล่อง แต่ว่ากล่องนึงมันแปดใบอ่ะขอเฮ้ยลายเซ็นตัวดีๆ Tiger rookie รอบนี้ต้องไม่เกลือ please มา ซองนิดเดียวเองอะแป๊บเดียวก็ หมดแล้วอะ หนึ่งซองแปดใบ น้อยจัง ไหนดูสิ ว่าได้อะไรบ้าง Base card สเวนบอตแมน นี่คืออะไรลายเซ็นเลยครับวันนี้ ได้จอห์นแม็กกิน Prizm นะ ไม่เห็นมีไทเกอร์ไม่มีอะไรเลย Prizm นิกโพป Prizm มาที่สามเป็น เจมส์แมดิสัน แล้วก็ไอ้ special base ที่เป็นสีวิ่งวับ อันนี้ เบรามาเวสต์แฮมเพิ่งโดนลิเวอร์ไปเมื่อคืน ได้ เทียโกซิลวาของเชลซีพวกนี้มันไม่ run นะจ๊ะเผื่อใครที่เข้ามาสะสมการ์ดใหม่ๆเห็นปะข้างหลังมันไม่ได้มี run แต่มันจะเป็นสีเฉพาะที่อยู่ใน Choice มีสีแดง ทับ สามสิบโอ้โหตัวเดิมเลย เวรามา แล้วก็ลายเซ็นแล้วสินะ โอ้โห สีโคตรไม่น่าลุ้นเลยอะ ไทรอนมิงส์ ไทรอนมิงส์อดีตกัปตันแอสตันวิลล่า ไทรอนมิง run เป็นเบรามาไม่ต้องโหลดนี่สลีก่อนนี้ก็ได้เดี๋ยวเวลา recap แล้วมันไม่สวยอะไรวะไทรอนมิงนี่ต้องได้เท่าไหร่เต็มสิบเนี่ยกล่องนี้เนี่ยสี่เต็ม ได้อะไรครับสามเต็มสิบสี่เต็มสิบสองเลยเหรอ มาอีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวให้ให้คะแนนแยกไทรอนมิงนี่น่าจะหนึ่งในตัวที่ได้หาว่าบุลลี่อ่ากล่องเนี้ยวัดด้วยกล่องมามาแปดใบปวดหัวใจเกินเพียงไทเกอร์ ไม่มี so sad ลายเซ็น base อีก แฮร์รี่เคนอุ้ยเดี๋ยวเห็น ทำไมลายเซ็นอยู่ตรงนี้เลยวะ เกร Prizm ของเอเวอร์ตันนะจ๊ะ เอ้ยเอนซิโก้ช่วงนี้กำลังฟอร์มดีนะเดี๋ยวนี้ต้อง top load เว้ย ช่วงนี้กำลังเดี๋ยวต้อง top load เดี๋ยวต้อง top load อะไรวะเนี่ย เป็นอะไรกับเบราม่าครับ สมัคก้าเวสแฮมอีก อันนี้ run แกรนิตชาก้า ทับสามสิบ ลายเซ็นฮะ เฮ้ยสีแดงแมนยู แมนยูมีตัวห่วยบ้างไหมอะ
โอ้เยอะเลยครับพี่ เฟร็ด
แฮร์รี่แม็กควายเอ้ยจอห์นโอเชโอ้ยอะไรวะ อะไรวะ ฮ่า เป็นลม สองกล่องหมื่นห้าโอเชกับมิงนี่แม่งไม่ต่างกันเลยแย่จังความปวดใจของการเปิด choice ครับมันไม่ฟื้นอ่ะถ้าสามกล่องยิ่งลงลึกอ่ะ มาเดี๋ยวสู้ recap ให้จ้ะ choice สองกล่องครับ อ่ะไม่พูดเหมือนเดิมครับทุกคนลองให้คะแนนดิเต็มสิบเอารวมสองกล่องเลยไม่เอาคะแนนต่อกล่องก็ได้สองกล่องนี้รวมกันให้เดานะได้ประมาณสามได้สองอันนี้อันนี้เค็มจัดเลยกล่องแรกข้าม base card ไปเลยข้าม refractor ไปเลย ที่เป็น special base card มันมีเบรามากับเทียโกซิวาที่ไม่ได้ run ถูกไหมฮะแล้วก็ได้ run ทับสามสิบก็เป็นเบนรามาอีกของเวสต์แฮม ส่วนลายเซ็นที่ได้ ไฮเรนมิง เดี๋ยวหาว่าบูลลี่ไม่ run ของแอสตันวิลล่า กล่องที่ สอง ดีขึ้นไหม ไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะจริงอ่ะ base card กับ Prizm ไม่ต้องพูดถึง ได้สมักก้าไม่รู้เป็นอะไรกับเวสต์แฮมว่ะกับโรบินคอชของลีดส์ที่เป็น Special Insert ของ Choice การ run ได้ทับ สามสิบ เช่นกันจ้ะในส่วนของ Granit Xhaka ใบนี้ ในส่วนของลายเซ็นครับ อุตส่าห์เห็นโลโก้แมนยูแอบดีใจนิดนึงว่าจะเป็นอะไรดี แต่ว่ามันเป็นไม่ run น่ะจอโนเช แต่ที่ซุป top load ไว้ก็คือซุปมีในส่วนของ Prizm จูเลียเอนซิโกของไบรตันเผื่อเกิด อันนี้เราเลย top load ไว้ ให้คะแนนกันได้เต็มที่เลยครับ ถ้าส่วนตัวซุปให้คงประมาณ แย่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม แต่อันนี้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยว่าให้คิดว่าด้วยราคาที่กล่อง เจ็ดพันห้าร้อย หกพัน หกพัน หกพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย ถึงถึงอะไรก็แล้วแต่ สองกล่องประมาณ หมื่นสามหมื่นสี่ หมื่นห้าพันเนี่ยควรจะได้คะแนนเท่าไหร่ขณะเดียวกันอยากให้เปิดกล่องประเภทไหนก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างด้วยเช่นกัน ส่งข้อความมาหาตัวซุปหรือทีมงานก็ได้ แล้วก็สำคัญสุดเลยก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย ยิ่งถ้าอยากเห็นเกลือบ่อยๆ เพราะวันนี้น่าจะเกลือประมาณ สิบ รุ่นติดแล้วมั้ง ก็ต้องกด subscribe ครับ ขอบคุณครับ